สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WARIT DIY วันนี้เราจะมาทำให้มอเตอร์นะครับ หมุนซ้ายขวาด้วย ที่ ปรับกระจกรถยนต์นะครับผม อันนี้หาซื้อได้ตามตลาดตัวละ 40-50 บาทนะครับ มันก็จะมีหลายๆขาแบบนี้ครับ มีอยู่ 5 ขานะครับผม กดติด ฝั่งซ้าย กดฝั่งขวา มันทำงานยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ที่ต้องมีวันนี้ก็คือ ตัวสวิตช์นะครับ ตัวสวิตช์ วันนี้ผมใช้สวิตช์5ขา สำหรับขึ้นลงกระจกรถยนต์นะครับ แล้วก็ ตัวมอเตอร์ทดสอบนะครับผม ตัวนี้รับแรงดันไฟสูงสุดได้ 12 โวลต์นะครับผม แล้วก็จะมี สายไฟนะครับ สายไฟทดสอบ และอีกสิ่งหนึ่งที่มีก็คือแหล่งจ่ายไฟนะครับผม ของผมใช้ output 12 โวลต์นะครับ power supply ตัวนี้นะครับ 10 แอมป์ ส่วนวิธีการต่อนะครับผม ก็จะให้ รูปนี้เป็นมอเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแบต 12 โวลต์ แล้วก็ ตัวนี้เป็นสวิตช์ ของเรานะครับผม เป็นสวิตช์5ขาเนาะ ขาที่ 1 ขาที่ 2 ขาที่ 3 4 และ 5 นะครับ เราจะใช้ ขาที่ 1 นะครับผม ขาที่ 1 ไปต่อกับก้นมอเตอร์นะครับผม แล้วก็ขาที่ 5 ไปต่อกับก้นมอเตอร์นะครับผม ฝั่งใดก็ได้นะครับผม แล้วก็ใช้ขาที่ 3 นะครับ ไปต่อกับ แบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็ใช้ขาที่ 2 กับขาที่ 4 นะครับ ไปต่อกับ ขั้วลบนะครับผม เสร็จแล้วเราลองไปต่อใช้งานกันได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำมาบัดกรีตามที่เราวางแผนไว้ได้เลย โดยเส้นแรกจะเป็นสายบวกแบบนี้ แล้วก็เส้นที่2ก็จะเป็นสาย Ground อีกเส้นหนึ่ง ใช้คอมระหว่าง ขาที่ 4 กับขาที่ 2 แบบนี้นะครับ แล้วขาที่ 1 กับขาที่ 5 นะครับ ขาที่ 5 เป็นมอเตอร์นะครับ แล้วเราก็เอาขาที่ 5 กับขาที่ 1 มาต่อกับมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ส่วน 2 สายนี้ก็จะเอาไปใช้กับแหล่งจ่ายของเรานะครับ และเมื่อเราทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ทำการนำสายไฟ 2 เส้น มาต่อกับแหล่งจ่ายของเรานะครับ ผมขออนุญาตต่อกับโมดูล step down นะครับ เพื่อที่จะให้แรงดันนะครับต่ำให้มอเตอร์หมุนรอบช้า จะได้มองเห็นกันชัดๆนะครับ นี่ครับ ลองกดดู กดทางซ้ายนะครับ มันจะหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ ตอนนี้ กดทางขวา นี่ครับ จะเห็นว่ามันหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ต่ำกว่านี้นะ มาดูที่แรงดันไฟขนาด 1.7 โวลต์ดูนะครับ นี่ครับ จะเห็นได้ชัดเจนว่ามันหมุนไปทางขวานะครับผมตามเข็มนาฬิกานะ แล้วก็กดฝั่งนี้ปึ๊บ จะเห็นว่ามันหมุนมาทางซ้ายทวนเข็มนาฬิกานะครับ และทั้งหมดนี้คือวิธีการต่อมอเตอร์นะครับ เราก็สามารถนำอุปกรณ์เหล่านี้ไป adapt ใช้นะครับ เป็นงาน DIY ในการหมุนเปลี่ยนทิศทางของมอเตอร์ในการทำรอกทำเชือก หรือแม้กระทั่งการซ่อมประตูของรถยนต์ของเราเองนะครับผม จะได้รู้วิธีการทำงานของระบบไฟตัวสวิตช์แล้วก็มอเตอร์นะครับผมว่าทำงานอย่างไรนะครับผม ยังไงก็ขอฝากช่องWARIT DIY ไว้ด้วยนะครับผม และรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ